โอ้โหสวัสดีทุกคนค่ะนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตนิดนึงจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะไม่มีทุนเริ่มทำonlineยังไงวันนี้มันง่ายมากไม่มีทุนเริ่มทำonlineยังไงนะลูกนะ วันนี้มีมาแบ่งปันเลย
อยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเอง
ด็อกเตอร์ทำอะไรเหรอคะแบบเดิมค่ะสวัสดีค่ะภาพชัดสัญญาณชัดไหมลูก หลายคนถามด็อกเตอร์ว่าลูกครูขาหนูไม่มีทุนน่ะหนูจะเริ่มต้นยังไงดีคะหนูไม่มีทุนหนูจะเริ่มต้นยังไงดีวันนี้มีคำตอบค่ะ อยากรวยแบบน้อง รวยสุดตอนเนี้ยรวยสุดและเฮงสุดและปังสุดลูกมันคืออะไรพลอย ภาพแม่สัญญาณชัดนะลูกนะ หลายคนบอกว่าดร.กินอะไรเอเซน่าจะชงน้ำ นะคะ เพราะว่าตัว ที่แม่กินเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นะคะ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสดชื่นลูกแล้วก็เติมเต็มแล้วก็กินได้ระหว่างวันในทุกๆวันเลยนะคะ โอเค <laughs> โหสีสันวันนี้วันอะไรสีชมพูใช่ไหม ใครบ้างคะที่ตรงนี้ ใครบ้างคะที่ตรงนี้ไม่มีทุน แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีทุนอะเราไม่ได้รวยอะเราไม่ได้มีเงินแสนเราไม่ได้มีเงินหมื่นอะ เราสามารถที่จะทำไมคะทำonlineได้ไหมวันนี้ดร.มีคำตอบค่ะ หลายคน ถามกันเข้ามาแม่ หนูไม่มีทุนเลยจริงๆนะในตัวเนี่ยหนูเหลือ70 บาทโอ้โหดีไม่20 บาทเหมือนครูสีตาแล้วนะยังโชคดีนะยังเหลือตั้ง70นะ
มีของมาแทนคือการ
ใช่ไหม ภาพชัดสัญญาณชัดนะทุกคนค่ะ ขอบคุณเพลงครูสีตาค่ะ โอเค หนูแม่อยากจะบอกกับลูกทุกคนแบบนี้นะคะว่าวันนี้หนูไม่มีทุนแต่หนูอยากที่จะมีรายได้เพิ่มบนโลกออนไลน์ถูกไหมลูก หนูไม่มีทุน แต่หนูอยากที่จะมีรายได้เพิ่มบนโลกออนไลน์ถูกต้องไหมคะ ถูกไหม ถูกไหม แล้ว การที่เรา สามารถที่จะทำไมคะ เอาไปทำอย่างอื่นได้อะ สิ่งที่เราสามารถ มาใช้คำพูดอะไรดีที่แบบให้มันเข้าใจได้ง่ายๆแม่ก็กูไม่มีเงินอะแต่กูอยากมีรายได้เสริมอะแล้วกูจะทำยังไงอันนี้แบบบ้านๆเลยนะลูกนะ โอ้ยกินแล้วชื่นใจโอ้ย โอเคนะประเด็นคือถ้าวันนี้กูไม่มีเงินบ้านๆเลยนะลูกนะกูไม่มีเงินครูแล้วใช้กูทำอะไรวะ พี่สิริพรบอกถูกค่ะแต่สนใจค่ะฟังทุกไลฟ์ที่ดูครูเช้าเย็นเลย <laughs> สาธุขอบคุณค่ะ เพราะครูเชื่อว่าสิ่งที่ครูบอกอะแม่งกูรอดแล้วไง แต่สิ่งที่แม่งเดินตามเรามามันมีอีกคนแม่งเยอะแยะลูกใช่ไหมตัวร้ายบอกว่าอะไรนะลูกนะชัดค่ะหนูไม่มีทุนค่ะอยากมีรายได้เสริม รายได้เยอะค่ะ นะคะ คือครูกำลังจะบอกแบบนี้ลูกมาชี้จุดเกาตรงที่คันนะลูกนะ หลายคนตรงนี้แม่มึงทำอะไรกันวะรวยเอารวยเอา ทำไมขายออนไลน์แม่งมันไม่ใช่แค่แบรนด์ TSW นะลูกนะหนูไปส่องได้เลยคนที่ทำธุรกิจออนไลน์นะตอนนี้ลูกนะ เขาผลิตกันไม่ทันแล้วเขาส่งของกันไม่ทันสังเกตได้ยังไงลูก ธุรกิจอื่นแม่งซบเซาแต่ธุรกิจขนส่งคือ number one นั่นหมายความว่าทิศทางของการขายออนไลน์มันมามากมายค่ะ ไลน์แมน เป็นอาชีพ ที่หลายๆคนครูประทับใจมากๆเลยนะคะพลทหารท่านหนึ่ง ท่านบอกด็อกเตอร์ครับ ทุกวันนี้หลังจากที่ผมเลิกงานราชการน่ะ ผมก็ไปเป็นไลน์แมนส่งของ แต่ผมรักในอาชีพทหาร ผมก็จะสรรเวลา เพื่อไปทำไลน์แมนเหมือน ไปส่งของเราได้เงินกลับมา ได้วันเท่าไหร่คะประมาณ150ครับบวกลบ เขาบอกเขา happy แล้ว หนูดูสิ นี่พูดถึงขนส่งที่แม่งเขาได้มีรายได้จากกระทบเขามีรายได้จากผลกระทบจากโควิดคนไม่กล้าออกไปไหนแต่เขาทำไมคะพลีชีพค่ะ เพื่อที่ทำไมคะเก็บเกี่ยวรายได้ค่ะเขารู้ค่ะว่าวัยที่80เขาคงขับเป็นไลน์แมนไม่ไหว ถูกไหม ครูอยากจะบอกกับทุกคนแบบนี้ค่ะว่าวันนี้คุณไม่มีทุน แต่อยากเริ่มต้นหาอาชีพเสริม บนโลกออนไลน์ หลายคนดร.เข้าใจนะลูกนะ ลูกยังให้นมกระเตงอยู่เลยอะ ใช่ไหมมดลูกยังไม่เข้าอู่อยู่เลย จะให้หนูเอาแรงที่ไหนมาฮึดสู้ละครูโอ้โหเราก็เลยบอกว่า เราเข้าใจในโจทย์เนี้ย แต่หลายคนอยากทำคำพูดนะลูกนะอยากทำออนไลน์ แต่ไม่มีทุนกูงง เหมือนวันนี้เหมือนเราก้าวขึ้นมาเรารู้แล้วว่าออนไลน์มาดีอยากทำออนไลน์ค่ะแต่ไม่มีทุนมึงก็ถอยมาที่จุดเดิมอีกอะ อยากทำออนไลน์ค่ะโอ้โหหนูอยากขายออนไลน์แต่กูไม่มีทุนคงไม่สำเร็จหรอก มึงก็เท่าเดิม แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จคือยังไงคะโอ้โหออนไลน์แม่งมาได้กูแม่งเสกยอดการอากาศได้กู pre-order ได้นั่นนะคะคือรายได้ผ่านออนไลน์ get ปะ get ไหม get ไหม อีกครั้งนะลูกนะ ถ้าวันนี้หูหนูกระดิกกับคำคมที่ดร.ได้พูดน่ะหนูจะรู้เลยว่ามันง่ายมากๆมันไม่ได้อยู่ที่เงินแต่แม่งมันอยู่ที่นี่ ที่ใจ การทำธุรกิจแม่งทุกธุรกิจนะเว้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินทุน มันเกี่ยวที่ใจแม่งล้วนๆดร.บอกเลยทุกธุรกิจใจแม่งล้วนๆไม่เกี่ยวกับเงิน การทำธุรกิจนะวันที่ดร.ทำโรงงานน้ำดื่มครูแม่งทุบหม้อข้าวตัวเองทำอ่ะจนไม่เหลือเงินสักบาท แถมยังมีหนี้มาอีก ใจครูมันบอกว่าแม่งมันได้อะมันได้มันได้มันได้ ครูไม่เคยปิปากให้แม่ครูรู้เลยด้วยซ้ำว่าเราเป็นหนี้เท่าไหร่ เพราะเรารู้ว่าเราจัดการได้ และภายใน3 เดือนก็จบค่ะ ครูบอกแบบนี้ค่ะว่าไม่ว่าคุณอยากจะทำธุรกิจเล็กใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะลูกนะ ง่ายที่สุดคือ ใจมึงเอาจริงเปล่า ใจอะเอาจริงเปล่าด็อกเตอร์ เอาจริงนะ เอาจริงนะแต่หนูจะไหวเหรอเอาจริงนะแต่หนูไลฟ์ไม่เป็นเอาจริงเหรอเอาจริงค่ะแต่หนูไม่รู้จักสินค้าเลยเอาจริงค่ะแต่หนู ถ้าวันนี้อ่ะเหมือนหนึ่งแต้ม วันนี้หนูอยากทำ TSW ค่ะแต่หนูไม่รู้จักระบบเลยไม่รู้จะไปอธิบายใครมึงก็เหมือนเดิม หนูอยากทำขายออนไลน์ค่ะมีรายได้เสริมค่ะแต่หนูไม่มีทุนที่จะมาลงของเลยค่ะ แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะโพสท่ายังไงเพราะตอนนี้หนูอ้วนเพลค่ะ มึงหาข้ออ้างอย่างนี้แล้วมึงจะได้ยังไงล่ะลูกรายได้บนโลกออนไลน์นะ โลกออนไลน์หมายความว่านั่นคือตัวตนที่แม่งเป็นเรา มันคือตัวตนที่แม่งเป็นเรา มึงไม่ต้องไปเฟกหาใครนะลูกนะ ไม่ต้องไปเฟกยิ่งเฟกมึงยิ่งสมองเบลอแล้วมันขาดความเป็นตัวเอง ถ้าวันหนึ่งนะลูกนะครูขอบคุณคอร์สว้าวมากเลย สิ่งที่ครูได้ไปเรียนมันกระเทาะออกมาในหลายๆอย่าง สิ่งที่ครูได้นะคะ ทำให้ครูรู้ว่าอ๋อชีวิตเรามันจะว้าวได้มันง่ายนิดเดียว แค่แก้ แค่ปลดล็อก แค่ปล่อยมันออกไป จากหัวใจเรากับอดีตแล้วเราก็ไปข้างหน้าต่อ เพื่อทำไมคะได้เจออนาคตที่ดีและสดใส ถูกไหมวันนี้หนูบอกว่าหนูอยากขายออนไลน์แต่หนูบอกว่าดร.แม้กระทั่ง เมื่อวานไปไหนแล้วล่ะ SM สมส่วน ถามว่า ถ้าวันนี้คุณเชื่อว่าการทำออนไลน์มันสร้างรายได้มันมีรายได้เกิดขึ้น2ทางค่ะบนโลกออนไลน์ รายได้บนโลกออนไลน์เกิดขึ้น2ทางค่ะทางแรกคือ การขายสินค้าแบบ pre-order ซึ่งเป็นการจับเสือมือเปล่าโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลย สถานการณ์นี้การขายออนไลน์แบบนี้เหมาะสมอย่างยิ่งกับคนที่แม่งไม่มีทุน แต่เราต้องทำไมคะมุ่งมานะอดทนขยันเรียนรู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาจากไหนคะผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น ถ้าวันนี้เราเช็คแล้วว่า เราการขาย pre-order ของเรา ทำไมเราถึงไม่มียอด ทำไมเราถึงไม่มียอด พลอยบอกว่าพลอยมีปัญหาเรื่องสายตาไม่เป็นไรลูกกินเอเซนาไม่ใช่กินเอเซนากินโลไม่ใช่กินไอโฟกัสกำลังมาลูก บำรุงสายตา ถ้าวันนี้หนูอยากขายออนไลน์ แบบ pre-order ครูให้ key เลยนะ สิ่งที่หนูจะขายได้ง่ายมากที่สุดคือ ขายตัวเองก่อน ขายตัวเองหมายความว่ายังไง วันนี้คุณอาจจะไม่ได้กล้าออกมาไลฟ์ แต่ขายตัวเองให้เป็นหมายความว่าคุณก็ต้องไปอ่าน detail ของ product สินค้าตัวนั้น ข้อดีข้อเด่น แตกต่างยังไง เอา ความรู้รายละเอียดอ่านมาเขียนเป็น wording มาเขียนเป็นข้อความที่แม่งกระแทกใจคน คุณสังเกตไหมคะว่าทำไมอะ คำคมอะ คนกดไลค์ถูกใจกันเยอะจัง ถ้าวันนี้คุณเขียนคำในการทำ PR สินค้าของคุณ จากการทำสินค้า Pre-order คำของคุณมันไม่สามารถ Copy ใครได้เพราะมันคำมันกลั่นกรองมาจากหัวใจและสถานการณ์ณตอนนั้น ถูกไหมในเมื่อมันกลั่นมาจากสถานการณ์นั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยดร.บอกได้เลยค่ะว่า เฮ้ยมันจะเป็น มันเป็นสิ่งที่เราแบบ มันเป็นของเราแม้กระทั่งคำพูดที่เราพิมพ์ออกไป นั่นคือเป็นของของเรา เก็ตไหม วันนี้ใครตรงนี้บ้างที่ดูไลฟ์สดตรงนี้แล้วรู้สึกว่าครูขาหนูไม่มีทุนแต่หนู ไม่กล้าที่จะมาไลฟ์หนูไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ ใช่ไหม หลายๆคนค่ะ มีมากมาย ที่ เชื่อว่าออนไลน์ สร้างเงินล้านได้10 ล้าน100 ล้านพันล้านได้ เพราะออนไลน์มันเชื่อมไปยังทั่วโลก วันนี้เราหลับอีกประเทศหนึ่งตื่นอีกประเทศหนึ่งตื่นประเทศนี้หลับ วงล้อของชีวิตเราไม่มีวันที่เราได้พักค่ะ แต่รายได้เราก็ไม่มีเวลาที่จะพักเพราะว่าทำไมคะธุรกิจมันต้องไปทั่วโลกพอธุรกิจเราไปทั่วโลกเสร็จปุ๊บเนี่ย นั่นมันคือ โอกาสที่เราจะได้ไปช่วยคน ครูเชื่อว่าทั่วโลกนะคะมีคนที่สามารถทำไมคะฟังภาษาไทยออก เพราะเดี๋ยวนี้แค่เราสแกนนิดนึงเราก็รู้ว่าภาษาไทยแปลเป็นภาษาเยอรมันเป็นภาษาต่างๆเนี่ยอ่านว่าอะไร ถูกไหม ถูกไหม ครูเลยบอกแบบนี้นะลูกนะ การที่หนูอยากขายออนไลน์ แบบหนูไม่มีทุน ถ้าวันนี้หนูเป็นหนึ่งที่อยากทำกับ TSW ทักข้อความด็อกเตอร์มา ครูขาหนูไม่มีทุนค่ะง่ายมากลูก หนูเพียงเอานำภาพไปโพสต์ นะคะพอขายได้สินค้าอะไรราคาเท่าไหร่ หนูเก็บกำไรไว้ลูก และเอาไปเริ่มลงทุนกับ TSW ให้เป็นกิจลักษณะ ถ้าวันนี้หนูไม่มีทุนเลย และหนูยังขี้เกียจหนูยังกล้ากลัว หนูยังบอกกูกินข้าวกับไข่ได้กูกินข้าวกับน้ำพริกได้กูกินข้าวกับคลุกน้ำปลาก็ได้ ทั้งที่มันมีโอกาสที่มึงสามารถจะไปกินอะไรก็ได้ ครูกำลังจะพูดแบบนี้ลูกครูไม่ได้มาพูดแทงใจดำพวกหนูนะ แต่สิ่งที่ครูพูดไป ครูอยากให้พวกคุณนะแม่งรอดเหมือนกู กูได้อะไรแม่ขอยได้แม่งทุกคนได้แม่งหมดเพราะมันเหลือเฟือ รถเบนซ์ไม่ได้มีคันเดียวบ้านไม่ได้มีหลังเดียวเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้มีชุดเดียวทองไม่ได้มีเส้นเดียวเพชรไม่ได้มีเม็ดเม็ดเดียว มันเหลือเฟือสำหรับทุกคน มันเหลือเฟือสำหรับทุกคนค่ะ ยิ่งมันเหลือเฟือมากเท่าไหร่มันคู่ควรกับพวกคุณที่แบบมึงคู่ควรอ่ะ มันคู่ควรอ่ะเราเลยบอกว่าเฮ้ยแอ๋ด็อกเตอร์แหมมาขายของก็เพื่อจะมาเพื่อที่จะทำไมอ่ะจะมาโค้ชคนนู่นเนี่ยแล้วแต่จะคิดนะลูกนะ เพราะสิ่งที่ด็อกเตอร์จะบอกพวกหนูแบบนี้ค่ะว่า ครูรู้สึก สงสารประเทศไทยทุกครั้ง ที่ครูเห็นคนตกงาน ที่ครูเห็นคนกลับไปต่างจังหวัด แล้วก็ทำไมคะ ไปใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้สบายอะลูก ครูก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าวันนี้เราออกมาไลฟ์เราออกมาช่วยคน มันมีทางนี้เว้ยมึง มึงได้แล้ว50 บาท100 ขนาดวันนี้คุณปลูก เอาพูดง่ายๆปลูกผักบุ้งขายยังลองให้ผักบุ้งโตเลย แต่วันนี้คุณจะพึ่งเข้ามาเรียนกับ TSW ได้2 วันมึงจะเอาผลผลิตอีจวง โพสต์ขายวันแรกมันไม่มียอด วันที่2ลองดูซิทำยังไงอีกวันที่3 4 5ทำให้ติดสัก21วันลูก แล้วหนูจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราประเมินผลจากยอดขายอ่ะมันคืออะไร มันมีผลกับชีวิตหนูนะลูกนะ ไม่ว่าหนูจะอยู่ต่างตะเข็บชายแดนหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าวันนี้หนูดูไลฟ์นี้ได้หนูคือแม่งคนโคตรโชคดีที่จะเปลี่ยนชีวิตกับออนไลน์และสร้างรายได้กับออนไลน์ค่ะ ทีมงานของครูมีทั้งในและต่างประเทศค่ะ สินค้าที่ SW ส่งไปได้ทั่วโลกหนูเป็นตัวแทนโพสต์สินค้าขายมันไม่เกี่ยวลูก get ยังพอ get ไหม get ไหม ใช่ คือ พี่เทียน get ไหมว่าในชีวิตของเราอะ ถ้าวันนี้ใจเราแม่งไม่สู้ ใจเรามันไม่เอา ต่อให้มันดีมากขนาดไหนมันคุ้มค่ามากขนาดไหนมันคู่ควรขนาดไหนมันก็หมดแรง เพราะคุณไม่ตัดอดีตทิ้ง คุณไม่ตัดอดีตทิ้ง กอดอดีตไว้ แล้วทำให้ปัจจุบันคุณทำไมคะแย่ลงแย่ลงแย่ลงหดเหี่ยวหมดไฟลงหมดไฟลงหมดไฟลง ใครคะที่จะช่วยเราได้ให้มีพลังตัวมึงอะแหละ ตัวเองเนี่ยแหละ วันเดียวก็ขึ้นแล้วไม่ต้องวินาทีนี้กูก็ขึ้นแล้ว ใครที่ทำให้ทุกข์กูนี่แหละ ใครทำให้สุขกูนี่แหละใครทำเลยกูนี่แหละ ดังนั้นวันนี้มึงไม่ต้องไปหาความรวยจากไหนมึงรวยในใจให้ได้ก่อน ถ้าใจถึงเอาจริงอะทักมา ดร.ปั้นให้ หน้าที่ของคำว่าครูอะ นั่นคือเห็นพวกคุณอะ รอดและไปได้ดีทุกคน เพราะในวันที่ครูได้เริ่มไปสอนพิเศษกับนักเรียนนิสิตนักศึกษาค่ะ ครูรู้เลยว่าชีวิตพวกเขาโคตรดีที่เขาได้มีการศึกษา แล้วก็ประเทศนี้โคตรโชคดีที่มีคนคุณภาพ ได้จบปริญญาได้การศึกษาที่ดี และคุณก็โคตรโชคดีอีกที่ได้มาดูไลฟ์นี้ ที่คุณสามารถสร้างอาชีพเสริมได้จากการที่คุณไม่มีทุนเลยคุณไปเก็บคีย์ใหม่ ด็อกเตอร์ มันไม่มีอะไรยากทุกอย่างมันง่ายๆสบายๆทุกอย่างมันง่ายๆสบายๆตัวเราเองหลายด็อกเตอร์หมดพลังจังเลยอ่ะ พลังนะลูกหน้า มันเติมเต็มได้เสมอเหมือนมึงชาร์จแบตอ่ะ อยู่คนเดียวไม่มีใครชาร์จให้มึงก็ต้องชาร์จ ก็ต้องเติมแบตตัวเองสุขภาพร่างกาย เติมให้ตัวเองค่ะ เก็ตปะ ถ้าวันนี้หนูอยากขายออนไลน์สำหรับคนที่เพิ่งมาหนูไปย้อนดูนะลูกนะกอไปกอมากอไปกอมากอไปกอมาได้เลย มันง่ายมาก สิ่งสำคัญสำหรับคีย์วันนี้เลยนะ ใจล้วนๆลูก ใจล้วนๆต่อให้วันนี้มันดีแค่ไหนถ้าใจไม่ได้ หนูก็มันไปได้ไม่สุดอ่ะ จะฝึกใจยังไงแม่งให้สุดครูแถมค่ะ จะทำยังไงวะด็อกเตอร์ที่ทำให้ใจแม่งมันเชื่อสุดมันศรัทธาสุดและเร่งผลลัพธ์ได้สุด ใจมันต้องได้ คนที่สำเร็จหนูไม่ต้องแปลกใจ เพราะเขาไม่มีทางอื่นจะเสี่ยงอะ เขาไม่มีสะพานชีวิตอื่นเขามีสะพานชีวิต TSW ที่เดียวเหมือนครูรักค่ะ ครูรักขายออนไลน์จากเป็นตัวแทนช่วยโพสต์ขายของแม่เอี่ยว จนทุกวันนี้ขึ้นมาเป็นผู้นำแถวหน้าของระบบ TSW จากอดีตเคยกินมาม่า5 เดือน เป็นเขาเรียกว่าอะไรทำอาหารเป็นเชฟอะ กินมาม่า5 เดือน เขายังอดทนรอ5 เดือนลูก ถามว่าในช่วงระหว่างวันพี่รักเขาเป็นยังไงไหม หนี้สินอะไรแล้วแต่ มีหมดลูกแต่เขาต้องผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ หลายคนอาจจะติดเรื่องคู่ชีวิต เรื่องเงินเรื่องคู่ชีวิตโอเคแต่เงินไม่โอเคมันเสกง่ายมากเลย นะคะครูฝากกับทุกคนตรงนี้ไว้ว่า ถ้าวันนี้หนูตัดสินใจ ที่อยากรวยบนโลกออนไลน์มึงเอาที่ชอบสักแบรนด์หนึ่งแล้วทำให้จริง ทำให้จริงขนาดไหนคะดร.ถึงเราจะรู้สึก ทำจริงนะวินาทีที่มึงทำจริงๆจังๆ 100% ติดต่อกัน6 เดือน เต็มที่3 เดือนหนูเห็นผลแล้วค่ะ ทำจริงนะ มันไม่มีใครที่แม่งไม่ได้ถ้าเอาจริง เพราะโอกาสมันล่องลอยเหมือนเงินที่มันล่องลอยบนอากาศอยู่แล้วอะค่ะ มันสำคัญมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันเป็นส่วนที่แบบว่าทำให้ด็อกเตอร์นะสปื๊ดสปาร์ตกันแบบ สปื๊ดสปาร์ตกันแบบว่าสุดๆอะเพราะว่าผลลัพธ์ที่เราเวลาเราไปครูนะเดี๋ยวให้คีย์แพงอย่างหนึ่ง คีย์แพงมาก คีย์แพงมากสำหรับด็อกเตอร์ที่ทำไมดึงดูดได้เร็วคือ ด็อกเตอร์ไปดึงดูด กับคนที่เขาทำแล้วสำเร็จเท่านั้นค่ะ ด็อกเตอร์ไปดึงดูดกับคนที่เขาสำเร็จเท่านั้น ใครละกูดูครูสิตาคนเดียว เพราะอะไรผลลัพธ์มันแทงตาก็เดินตามครูไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่นี้จริงๆลูกจริงๆถ้าวันนี้หนูอยากขายออนไลน์ และหนูยังติดประเด็นนี้ กระแทกใจตัวเองว่าผลลัพธ์ที่ครูสิตาเสกสร้างให้พวกเราครอบครัว TSW พรุ่งนี้ครูออกรถ มูลค่ารถนะลูกนะมกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยพฤษภา6เดือน ที่สมาชิกนะได้กำไรจากในระบบไปไม่ต่ำกว่า10กว่าล้านซื้อรถ10กว่าล้านยังไม่รวมหนี้สินที่เขาไปเคลียร์หนี้สินบัตรนู่นนี่นั่นไปเอารถเอาที่ดินออกให้พ่อให้แม่ เยอะมาก เยอะมากจนดร.มีความรู้สึกว่าเฮ้ย แค่6เดือนแม่งมูลค่าแม่ง10ล้านกว่าบาทเฉพาะรถนะ และถ้าหากว่าปีหนึ่งจะขนาดไหนวะนั้นแล้วคนโทษนะแล้วเบนก็จะออกอีกคนหนึ่งแล้วจองมารอ14 กรกฎาคมออกอีกแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวออกกันทุกเดือนนะเอาพูดตรงๆนะออกรถกันทุกเดือนลูก คนที่แม่งตัดสินใจออกรถกันทุกเดือน จริงๆ ครูมานั่งดูโอ้พี่วิเขาออกคันแรกเมื่อไหร่อะไปเจโลกมกราเดือนกุมภาก็พี่อะไรนะพี่รักเว้ยพี่รักเว้ยไปเจโลศูนย์เดียวกันเลย มีนามีไหมมีนาไม่มีมีนามีเปล่าวะจำไม่ได้แต่เมษามี นะเมษามีไหม เมษาน่าจะมีอะออกทุกเดือนพูดง่ายๆอะ มีทั้งมือหนึ่งมือสองออกหมดทุกคนจริงเราก็เลยบอกว่าเฮ้ย เอาอะไรอะ เอาอะไรอะ ใช่ป่ะมันได้หมดและคนที่จะออกรถเบนซ์คันต่อไปธีมสีน้ำเงินโอ้โห ชอบมากตื่นเต้นมากเพราะเรารู้ว่าพี่เขาสุดนะคะพี่เขาทำแบบที่สุดน่ะแล้วเป็นแม่ทีมที่แม่งโคตรพรีเมียมโคตรเก่งกันทุกคนน่ะ เพราะอะไรคะขุนพลฟ้าที่ยืนเคียงข้างคุณสิตาไม่ใช่ธรรมดาทุกคนลูก เพราะมีของแล้วทำไมคะ มีคน ของแต่ละคนอยู่แล้วดังนั้นครอบครัวทุกคนรักกันหมดเพราะคนของทุกคนเขามีอยู่แล้วเพราะจักรวาลนี้มันเหลือเฟือคนมีมากมายลูก นะ มันง่ายมากดร.แบ่งปันเพราะว่าในความง่ายที่ดร.บอกให้กับพวกคุณนะคะมันเป็นส่วนหนึ่งที่แม่งเฮ้ย พวกเรานะ เร่งสร้างผลลัพธ์ จากการที่ทำไมคะเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงเรียนรู้พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรียนรู้พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในตลอดระยะเวลา 4-5 เดือนเข้าเดือนที่ 6 อ่ะดร. train แบบนี้อยู่ตลอดเวลานะลูก ดร. train แบบนี้อยู่ตลอดเวลา ตลอดเวลาถามว่าดร.ยิ้มทั้งวันไหม ถ้ารู้สึกอยู่อะไรขนาดนั่งอยู่เฉยๆก็ยังแบบยิ้มในนางอยู่แบบนี้ ยิ้มช่วยกายว่าเรามีความสุข นี่คุณได้คีย์แพงไปอีกนะ ไม่มีอะไรไม่มีวันไหนที่ด็อกเตอร์ ไม่ยืนขึ้นหนึ่งเลยพอด็อกเตอร์รู้ว่ายิ่งเรายืนขึ้นหนึ่งชีวิตเราแม่งยิ่งพลิกและคนที่แม่งเห็นผลลัพธ์เราที่แม่งพลิกชีวิตเราอะ รวยแล้วแม่งรวยอีกจนแล้วแม่งมารวยได้ มันช่วยคนได้มากนั่นหมายความว่าดร.โคตรมีความภาคภูมิใจผลลัพธ์นะลูกนะ สิ่งที่ได้มันได้ความภาคภูมิใจหมายความว่าไอคนที่เดินตามเรามา เขามีรายได้ทุกเป็นรายวันทุกวันน่ะ เขามีรายได้จากการที่เราอ่ะ มีผลลัพธ์ให้เขาคนที่เดินตามเรามาเขามีรายได้เขารอดทุกคน ไม่ได้เลยวัน100 1 200อย่างเงี้ยเขาได้อ่ะลูก เราเลยว่าโอ้โหแบบ ขอบคุณสินค้าทุกตัวที่แบบราคาไม่ได้สูงจนเกินไปคนรากหญ้าหรือว่าคนที่แบบระดับชั้นกลางถึงไฮโซ มันมีหมดไง แล้วมาทำให้พวกเขาอ่ะสามารถไปโพสต์ขายสินค้าได้โดยที่เขามีเงินได้จากการเป็นตัวแทนโพสต์สินค้าแบบไม่สต็อกสินค้า ครูสำนึกรู้คุณ กับรถคันนี้มาก นะคะเพราะว่ามันเป็นรถที่ได้มาแบบงงมากจริงๆแล้วก็อะไรที่ครูบรรจงสร้างได้ครูจะละเอียดกับทุกๆเรื่อง เพราะครูอยากให้เป็นแบบฉบับรุ่นพี่ที่ส่งต่อให้พวกหนูได้ในความปลื้มปิติใจมีความสุขใจในผลลัพธ์ที่หนูเสกสร้างเพื่อช่วยคนต่อไปลูก ในขณะเดียวกันเป้าหมายเดิมสำเร็จแล้วดร.ขยับเป้าไปอีกค่ะ นั่นคือคฤหาสน์ นั่นคือบ้าน มูลค่า50บวกๆอยู่แล้วค่ะ50 50 50 50 50ซ้ำๆอ่ะซ้ำมากกว่า4อ่ะลูก นะ คือครูเลยบอกแบบนี้ว่า พอครูเข้ามาใน TSW แล้วครูรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลน่ะ แล้วบูรณาการใช้จากวิชาที่เราได้เรียนมา จังหวะโอกาสที่เราได้ไปท่องโลกกว้างจังหวะและโอกาสที่เราได้ไปเจอธุรกิจมาครูมาบูรณาการแล้วเอามาปรับใช้ให้ตรงจริตครูมากที่สุดในการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะ ทั้งในธุรกิจของเจวเวลรี่ด้วยนะคะธุรกิจทุกธุรกิจที่ดร.มีดร.ใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเข้ามาเสริมทัพเพื่อเป็นกำลังใจ มาเจอเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นกำลังใจใจอ่ะบางทีอ่ะเราก็ยังเป็นมนุษย์รักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องธรรมดาความโลภมันปิ๊งแวบเราจับด้วยแบบไหน อารมณ์น้อยเบื่อจับอารมณ์ด้วยแบบไหน การที่เราให้กำลังใจตัวเองนั่นหมายถึงอะไรคะการขอบคุณร่างกายตัวเอง คำนี้แพงมากนะลูกนะ ครูขาหนูอยากมีกำลังใจสิ่งที่หนูจะมีกำลังใจได้มากง่ายที่สุดคือหนูต้องขอบคุณตัวเองแล้วใจหนูร่างกายของหนูเขาจะฟูขึ้นมาเหมือนต้นไม้ที่ได้น้ำค่ะเชื่อไม่เชื่อลองทำดูค่ะแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ใครที่ทำไมคะ อยากที่จะไปต่อนะคะแล้วไม่มีทุนอยากโพสต์สินค้าของ TSW ทักข้อความดร.ได้เลยค่ะแอดมินจะส่งรายละเอียดไปให้นะคะโอเคนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้พลิกชีวิตกันง่ายๆสบายๆแบบนี้เพราะมันเหลือเฟือค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ